สวัสดีครับศิษย์เก่าแม่โจ้ทุกท่านครับกระผมอาจารย์ดร.บุญสินจิตตประพันธ์ผมได้รับ มอบหมายและก็ให้รับผิดชอบในเรื่องของงานกิจกรรมนักศึกษาและศิษย์เก่านะครับกระผมอยากเชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่าน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนามหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรของเราเริ่มเปิดการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2544 ซึ่งถือว่าเป็นแม่โจ้รุ่นที่ 66 ในสมัยนั้นซึ่งระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรของเราได้พัฒนาได้เติบโตค่อยเป็นค่อยไปอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรจึงอยากเชิญชวนศิษย์เก่าโดยเฉพาะศิษย์เก่าที่เรียนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของมหาวิทยาลัยให้มากขึ้นซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็จะจัด ทำฐานข้อมูลศิษย์เก่าขึ้นและก็มีกิจกรรมต่างๆที่จะตามมาอีกหลายๆกิจกรรมก็ถือโอกาสเรียนเชิญศิษย์เก่าทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วม
สวัสดีค่ะ ฉันทวันเอ็งชวนค่ะ ชื่อเล่นปลา ประจบสาขาการตลาดรุ่นที่ 67 มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรค่ะปาอยากจะขอเชิญชวนให้เพื่อนๆ รุ่นพี่และก็รุ่นน้องทุกรุ่นนะคะ เข้ามากรอกข้อมูลศิษย์เก่านะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร และพบกันเมื่อแม่โจ้ต้องการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดวงใจสุวรรณปรีมาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแปม จบมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร รุ่น 67 สาขาพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะ ปัจจุบันก็ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าออนไลน์ค่ะ ถ้าแม่โจ้ชุมพรมีกิจกรรมดีๆ เราคงได้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอเชิญรุ่นพี่ทุกรุ่นนะคะ
มาลงทะเบียนฐานข้อมูลศิษย์เก่า ผ่านทางเว็บไซต์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรค่ะ
อย่าลืมกลับมาเยี่ยมมหาวิทยาลัยและน้องๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ของเรา ทุกคนเอาร่างแทนให้แม่โจ้นั้นอยู่ยืนยง เกษตรไทยก็คงหนาแน่น